Google เผยสิบอันดับเพลงไทยสุดปังปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพลงอะไรฮิตที่สุดมาดูกันครับ
มีสาระ มีสาระ
เตรียมต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างเป็นทางการ และก่อนที่จะหมดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไป ตามธรรมเนียมที่ได้ปฏิบัติมาเหมือนกันทุกปี คือ Google ประเทศไทย ได้เผยผลคำค้นหายอดนิยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือ Year in Search สองพันยี่สิบสาม ออกมาสะท้อนความนิยมของคนไทยในรอบปีนี้ โดยจะมีเพลงอะไรฮิตติดชาร์ตท็อป สิบ เป็นเพลงไทยยอดนิยมที่มีการพิมพ์คำค้นหามากที่สุดและเป็นเพลงที่คนไทยให้ความสนใจของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บ้าง แต่ก่อนอื่นช่องมีสาระต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยครับ ที่ไม่สามารถนำเสียงเพลงจริงๆของแต่ละเพลงมาประกอบในคลิปนี้ได้ เนื่องมาจากปัญหาด้านลิขสิทธิ์เพลงครับ คราวนี้เรามาดู สิบ อันดับเพลงที่มีการค้นหาในเว็บไซต์ Google กันมากที่สุดของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันเลยครับ เริ่มกันที่อันดับที่สิบ เพลงวาสนาผู้ใดของปาร์คมาโลดี้หลายคนมักจะเข้าใจว่าชื่อเพลงนี้ชื่อว่าเพลงวาสนาผู้ใดหนอ แต่ความเป็นจริงแล้วเพลงนี้ชื่อว่าวาสนาผู้ใด เพลงมาแรงส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับคำฮิตที่หลายคนชอบเอาไปใช้กัน ซึ่งสามารถเอาไปใช้ได้ในหลายบริบท หลายสถานการณ์ นอกจากนี้คำว่าวาสนาผู้ใด ยังเป็นหนึ่งในสิบคำศัพท์หรือวลีฮิตในโลกโซเชียลของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกด้วยครับอันดับที่เก้า เพลงสาวแหล่บ้านนา ของคูณทวี ศรีโคตบูรณ์ ต้นฉบับเพลงนี้เป็นเพลงฮิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ของศิลปินแห่งลุ่มน้ำโขงเมืองศรีโคตบูรณ์ ชาวสปป.ลาว ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศิลปินของสปป.ลาวรุ่นใหม่อย่างสง่าสิทธิพล และเชียงเหมอโคกหมากนองได้นำเพลงนี้ไป cover ในสปป.ลาวอีกครั้ง หลังจากนั้นก็มีแฟนเพลงนำมาเล่น และมาร้อง cover ลงใน YouTube และ TikTok มากมาย จนทำให้เพลงสาวแหล่บ้านนา เป็นเพลงฮิตอีกครั้ง และมียอดวิวเกือบ หกสิบ ล้านวิวในเวลาอันรวดเร็วอันดับที่แปด เพลงกลิ่นดอกไม้ของ นิวเวอรี่ เป็นกลิ่นของความรักที่ไม่เคยจางหาย ด้วยเสียงร้องของ นิวเวอรี่ หรือนิววิสรุตนนคร ที่เป็นเอกลักษณ์ บวกกับแนวดนตรีที่มีกลิ่นอายเพลงไทย ผสมผสานกับเพลงจีน เลยทำให้เพลงนี้ฮิตติดหูคนฟังได้อย่างง่ายดายครับ อันดับที่เจ็ด เพลงจังหวะตกหลุมรัก Magic Moment ของดีดี้และดาด้า เพลงรักสุดละมุนจากสองสาวฝาแฝดดีดี้และดาด้าเพลงน่ารักน่ารักของคนที่กำลังตกหลุมรักเพราะเนื้อเพลงของเพลงนี้อบอวลไปด้วยมวลความรักที่ลึกซึ้งนั่นเองครับ อันดับที่หก เพลงกาลครั้งหนึ่งของจูนนอม เป็นเพลงแจ้งเกิดของสาวน้อยน่ารักนามว่าจูนนอม เพลงที่มีเนื้อหาพูดถึงคำสัญญาของความรักแต่ด้วยเนื้อเพลงที่ค่อนข้างสละสลวยบวกกับเสียงร้องหวานๆเลยทำให้เพลงนี้ฮิตติดกระแสได้เช่นกันครับ อันดับที่ห้า เพลงผู้ถูกเลือกให้ผิดหวังดอกไม้ฤดูหนาวของเรนิสรา หลายคนอาจตั้งคำถามว่าเรนิสราเป็นใครหลังจากที่ได้ฟังเพลงผู้ถูกเลือกให้ผิดหวังแล้ว เรนิสราคือศิลปินดูโอที่เป็นคู่รักกันคือตั้มชยพลล้วนเส้งและสบายเรนิสราลีประโคน ด้วยทำนองเพลงที่ฟังสบายๆและเนื้อหาของเพลงที่ฟังแล้วโดนใจเพลงผู้ถูกเลือกให้ผิดหวังจึงขึ้นชาร์ตอันดับที่หนึ่งในหลายช่องทางนานหลายสัปดาห์ถือเป็นการแจ้งเกิดคู่ดูโอคู่รักนี้ได้เลยครับ อันดับที่สี่เพลงเลือดกรุ๊ปบีของเอิร์กชาลิสาหลายคนที่ได้ยินชื่อเพลงนี้ในครั้งแรกแล้วอาจเกิดคำถามว่าเลือดกรุ๊ปบีคืออะไร แล้วที่มาที่ไปของวลีฮิตนี้มาจากไหนแต่ด้วยเนื้อเพลงที่ฟังดูแล้วมีความแปลกใหม่และทำนองเพลงที่ฟังแล้วฮิตติดหูได้ง่ายเลยทำให้เพลงนี้ดังมากจนติดอันดับชาร์ตเพลงฮิตในอันดับต้นๆในทุกชาร์ตของประเทศไทยจนทำให้หลายคนอยากรู้จักประวัตินักร้องกันเลยทีเดียวครับโดยสาวเอิร์กชาลิสาเจ้าของเสียงร้องเพลงนี้ได้บอกถึงที่มาที่ไปของชื่อเพลงเลือดกรุ๊ปบีไว้ว่าเวลาที่ใครมาชวนไปไหนหรือทำอะไรแล้วเราไม่อยากไปหรือไม่อยากทำเราก็จะบอกกับเขาว่าไม่ได้หรอกแกเราเลือดกรุ๊ปบีเพื่อนก็จะงงว่าแล้วเกี่ยวอะไรกันเลือดกรุ๊ปบีแล้วทำไมทำไม่ได้แต่จริงๆแล้วก็คือเป็นการบอกปฏิเสธแบบไม่ให้น่าเกลียดนั่นเองครับ อันดับที่สาม เพลงดาวหางฮัลเล่ของวง Fellow Fellow เพลงรักโรแมนติก feel ดีๆของสองหนุ่มที่จะทำให้คุณรู้สึกถึงอาการคลั่งรักพร้อมด้วยจังหวะละมุนฟังสบายๆที่ปล่อยออกมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เนื้อหาของเพลงได้พูดถึงดาวหางฮัลเล่ที่จะเดินทางโคจรมาให้เราได้เห็นได้ด้วยตาเปล่าในทุกๆ เจ็ดสิบห้า ปีแต่จะเป็นไปได้ไหมถ้าเราอยากดูดาวหางฮัลเล่ไปพร้อมๆกับเธอในอีก เจ็ดสิบห้า ปีข้างหน้า อันดับที่สอง เพลงทาสทองซาวของยังโอม ด้วยจังหวะสนุกของเพลงที่ชวนเต้นส่งผลให้เพลงนี้กลายเป็นเพลงประจำงานสงกรานต์ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยก็ว่าได้ครับเพราะแทบจะทุกที่ที่มีการจัดงานก็จะได้ยินแต่เสียงเพลงนี้และในช่วงก่อนการเลือกตั้งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลายพรรคการเมืองก็ยังหยิบเอาทำนองของเพลงนี้ไปใส่เนื้อเพลงใหม่ให้เข้ากับพรรคของตัวเองเพื่อใช้สำหรับหาเสียงกับคนรุ่นใหม่หรือ New Voter เพื่อให้เข้าถึงได้ง่ายอีกด้วยครับ และตัว เอ็ม วี ของเพลงนี้ก็ยังมีนักแสดงที่แต่งตัวย้อนยุคไปในยุค วาย ทู เค ทำให้ในโซเชียลมีแต่คนไปขุดรูปของตัวเองย้อนยุคไปในสมัยเป็นอีกี้มาโชว์กันเต็มฟีดกันเลยทีเดียวครับ และมาถึงอันดับที่หนึ่งที่เป็นคำที่มีการพิมพ์ค้นหามากที่สุดใน Google ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งไม่หลุดโผไปอย่างแน่นอนสำหรับเพลงทรงอย่างแบดของ Paper Plane เพลงทรงอย่างแบดเป็นเพลงที่พูดแทนใจของคนทรงแบดหรือคนที่มีภาพลักษณ์ภายนอกเหมือนแบดบอยที่มักจะถูกตัดสินว่าเจ้าชู้แต่ความจริงแล้วคือเสียใจบ่อยมากจนเป็นประโยคฮิตท่อนหนึ่งในเพลงที่ว่าทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยและต่อมาก็ได้เป็นไวรัลในโลกออนไลน์นอกจากนี้เพลงทรงอย่างแบดก็ได้เป็นปรากฏการณ์เพลงฮิตของเหล่าวัยรุ่นฟันน้ำนมเรียกได้ว่าเป็นปีทองของสองหนุ่มวง Paper Plane เลยก็ว่าได้ครับจนต้องยกให้เป็นหัวหน้าของแก๊งฟันน้ำนม เพราะไม่ว่าจะไปที่ไหนก็มักจะได้ยินแต่เพลงทรงอย่างแบดอยู่บ่อยๆส่งผลให้วง Paper Plane ดังทะลุฟ้าแบบที่สองหนุ่มไฮธันวาเกศสุวรรณกับเชนนครินทร์ขุนภักดียังไม่คาดคิดว่าวง Paper Plane จะได้รับความนิยมมากมายขนาดนี้จนอาจเรียกได้ว่าดังแบบไม่ทันตั้งตัวกันเลยทีเดียวครับและยังมีคนติดต่องานแบบที่วงไม่เคยมีมาก่อนเช่นงานวันเด็กและงานตรุษจีนเยาวราชนอกจากนี้ก็ยังมีงานพรีเซนเตอร์เข้ามาอีกหลายงานโดยปัจจุบันนี้ยอดการเข้าชมเพลงทรงอย่างแบดใน YouTube ทะลุ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านวิวเข้าไปแล้วครับ เป็นอย่างไรบ้างครับทั้งหมดคือ สิบ เพลงฮิตที่มียอดการค้นหาใน Google มากที่สุดของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่งในสิบเพลงนี้มีเพลงฮิตที่อยู่ในใจของคุณผู้ชมบ้างไหมครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ